สวัสดีครับ วันนี้มาขอบคุณอีกแล้ว ขอบคุณ รถเต่า รถหอยทาก แล้วก็ อย่างโน้นนี่เนาะรถเป็ดครับ จากพี่โบครับ ซื้อมาฝาก เนตตาน้อยๆนะครับ เนตตาน้อยๆก็สิเล่นอย่างสุดความสามารถเลยทีเดียว ทั้งทุบนั่นเห็นบ่เห็นบ่ ทุบให้มันแล่นบ่ <laughs> ทุบให้มันแล่นแต่มันก็บ่แล่นน่ะมันสิแล่นจั่งซี้นะครับ อันนี้เป็นหอยทาก หอยทากก็กดลงไป กดปั๊บปล่อย โอ้ไปแล้วเห็นบ่ อันนี้ เป็นเต่านะครับ เป็นเต่า เต่านี่มีแสงพร้อม ถ้าเราดึงหม้องหางครับ ดึงหางออก ดึงหางออก นี่มีแสงด้วย คือจั่งเป็ดเลย นะครับ จอดไว้ลางมื้อนะครับ ก็ได้เล่น ผู้ลางคนก็กำลังเห่อเกาะ เห่อสิย่าง นะครับ เนตตานี่ล่ะ สวัสดีตอนบ่ายจ้า ยิ้มหน่อย อาคนสวยยิ้มหน่อย อาจ้า คุณน่ะ เฮ้ย ยิ้มให้กล้องเฉย บ่ต้องจับ หันเธอจับแล้วมันสิมุน เข้าใจบ่ครับ เฮ้ยน่ะ ยิ้มหวานให้กับทุกคนเลย ไม่ว่าจะชมอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอก ป้าน้อยด้วย พี่โบด้วย นะครับ แฟนคลับเนตตาน้อยๆ ยิ้มหน่อย ยังว่าท่านได้กินข้าวเที่ยงนะครับ ตื่นมา ตอนบ่าย นะครับ อยู่กัน กับคุณพ่อและกับคุณแม่แม่นบ่จ๊ะ บ่มีไผอยู่นำเลย เขาเปิดเทอมกันหมดแล้วมื้อนี้ 14 มิถุนายนนะครับ เธอก็อยู่นี่ละ อยู่ใน บ้านหลังน้อยเพิ่นนี่ล่ะ หลายอย่างหลายแนว เรื่องของเล่น เอา ขอบคุณหลายๆครับ ทุกๆกำลังใจที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดชมคลิปจากเนตตาเด้อจ้าเด้อ เนตตาสัญญาว่าใหญ่ขึ้นเนตตาสิเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆตัว คุณนะ นี่แหละครับ แต่ละมื้อแต่ละเว้น ยิ้มหน่อยส่งท้ายยิ้มหน่อย จ้า ว่าสิได้ฉีดวัคซีนเมื่อวานก็บ่ได้ฉีด เลื่อนไปอีก พุ่นละ สัปดาห์นี้ละนะ จ้ะ บายบาย เอาลาคุณผู้ชมหน่อย บายบาย ยิ้มหน่อยค่ะ อ๋อหอ ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณจ้า อ้าว